สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามความฝันของคุณยายปิ่นนะคะ คุณยายปิ่นเห็นเลขยุกล้วยนะคะ เขียนเลขไว้ฝันว่ามีแต่คนเอาเงินมาให้นะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นกับฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้นะคะ เพิ่นจะเป็นโตใดตีเป็นโตใดเลขยุกล้วยเป็นเลขโตใดเลขสองโตหางเดียวนะคะ เป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
หลวงปู่บ่แล้วมาก็มาบายขึ้นยกขึ้นป้าดเหรียญมึงเบิ่งไปนี่มึงเห็นบ่นี่สิบเจ็ดสมางามแต่ว่าซั่นมันก็ยังมาออกสิบเจ็ดที่หลี
อยู่อยู่หมองเดียวกันนี่บ่ยายที่เอากล้วยมา งวดที่ออกสิบเจ็ดเอากล้วยมาให้กินกะ
กับสิบเจ็ดมันเอามาแต่ทางคุณละทางดง
เพิ่นไปบวงสรวงมาบ่คะ
อันนี้เขาไปเอ็นกฐินอันบ้อนพวกธรรมะกินเจ
อืม จ้า
พวกจิกป่วยหน่วยหนึ่งเอามาบ่ยกขึ้นมันยังเป็นงามงามตาเลย
งวดนี้
งวดนี่เมื่อก้อนมือหนึ่งน่ะแม่
โตใด โตใดบัดนี้เลขอยู่กล้วย
เขาไปมาเขายีดำไป
เลขใด
ฮะ
เลขใด
ฮะ
อันเลขสิบเจ็ดนี่ติ
สิบสิบเจ็ดเพิ่นว่าของงวดพุ่นอ๋องวดนี้สิบสอง
บ่เลขสิบสองโอ้สิบสอง เลขนี่งวดนี่สิบสองคิดว่าจะเอาอยู่งวดนี่
อืมคันซื้อก็สิซื้อสิบสองเลขยุกกล้วยนี่มันบ่ค่ะ
เห็นอยู่ตัว
งวดนั้นเห็นยุกกล้วยสิบเจ็ดก็ออกออกเจ็ด
ออก
ออกสิบเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งงวดนั้น
เอาว่ามาฝันเห็นแล้วได้มาฝันกลางคืนฝันว่าเขาเอาเงินให้ว่าสันมีแต่เงินใบเศร้าจนว่าเต็มมือ
เอา เห็นเลขสิบสองแล้วย่ามขึ้นฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินให้
อืม
อันยายเขียนสิบสองไว้นี่บอกว่าสิซื้อ
เขียนไว้แล้วสิบสอง
เขียนไว้ว่าสิซื้อตกกลางคืนมามีแต่คนเอาเงินมาให้
อืม
มีแต่ใบเศร้า
ไปนางเบิ่งเขาเอาแม่นพ่อกันเฮ็ดที่หยังว่าสันเห็นเขาไปเบิ่งเขาเลยแม่นเขาเล่นอืมเล่นเขาเล่นไพ่เขาบักปีบักเตี้ยเพราะกันเล่นไพ่มันเราผู้เจ้ามือมันเลยว่าโอ้ยเอาพวกกันเอาสักวันนะไปตกอยู่หัวยายต้องดียายต้องดีหอบเอาหอบเอาแล้วไปให้เด็กหน่อยยายได้ไปแล้วว่าสันบ่แล้วว่าสันบัดถามยายต้องดีว่าไปให้เด็กหน่อยยายต้องดีไปเอาเงินสองเจ้ามาให้หมู่น้อยก็เอาให้ผู้นี้ก็เอาให้เราไม่จำเงินใบเศร้า
เอ้ามันสิบ่ออกสองศูนย์ติแม่ใหญ่
จัก
อืมแปลกอยู่เด้อเนาะ
เด็กต้องเงินใบเศร้า
ยายเขียนเลขไว้หนึ่งสองว่าสิไปซื้อบัดนี้ฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้มีแต่ใบเศร้าคันแม่นซื้อคันแม่นตีเป็นเลขก็ตีได้สองศูนย์เนาะสองศูนย์กับหนึ่งสองเลขยุกกล้วย ฝันดีเด้อค่ะหนึ่ง
ซื้อเจ็ดสี่ไปออกเจ็ดห้า
เจ็ดห้าหาเจ็ด
ซื้อ
ห้าเจ็ด เลขงวดเลขงวดนั่นออกเจ็ดห้าเจ็ด
ซื้อหกสี่ ซื้อหกสี่ไปออกหกสาม
อืมเทละแต้ม
สามงวดแล้วแต่มันไล่กันอยู่นี่เลยว่าถึงเต้าซื้อบัตรเลยมาเห็นอยู่กล้วยเลยคิดว่าจะเอาอีก
อืมเห็นอยู่กล้วยงวดนี่สิบสองก็เลยว่าสิซื้อ
นั่นล่ะ
เขียนไว้แล้วเตรียมท่าสิซื้อแล้วตกมาย่ำขึ้นเหมือนฝันว่าเขาจะเอาเงินมาให้มิตรแบ่งยี่สิบ พิจารณาเด้อพี่น้อง ยายแดงยายแดงบ่ฝันบอกค่ะแม่อันป้าน้องระดาคือว่ายายแดงฝัน
โอ้ มันก็ชื่อบ่ได้
อืม
ลอกลอกแลกไปทั่วแล้ว
บ่
ชื่อบ่ได้
อืม
คันฝันแล้วคั่น
นี
ลุกขึ้นมามันเริ่มจ่อย
อื
ชื่อบ่
นี่
ม
ได้
งวด อยู่เดี๋ยวนี้แล้ว
ค่ะ
ตะกี้ฝันคือ คิดว่าสิเลขซื้อเลขสิบห้า เลขออกแล้วล่ะ นอนหลับฝันไป ฝันอัน เขาไปจังหันเลย
อื
นอนฝันต่อ
มนอนนอน
ไปว่าเขาเอาเงินเอา เอาสิบห้าบาทน่ะพ่อนะ
งวดนี้บ่
งวด นี่ล่ะเลขออกงวดไม่ไม่ล่ะ
อ๋อฝันตั้งแต่ต้องงวด ฝันตั้งแต่ต้องงวดฝันว่าเขาจะเอาเงินมาให้สิบห้าบาท
อืมเอาเอาสิบห้าบาทนั่นล่ะพ่อนะ เอา ได้หูเมียขึ้นพอดีก็ไม่ลุก
อืมฝันรอสิแกล้งรอเขาเจ้าไปจังหัน
ลุกมาเจอหน่า ลุกมาเจอหน่าเขาเอินกินเขา เขาเป็นอันเขาเอาออกจากบวงสรวงเป็น
อืมงานบวงสรวง
มาบายขึ้นมันยังเห็นเลขที่สองโล
อยู่อยู่หวีกล้วยให้อยู่หน่วยกล้วยยาย
มันกล้วยมัน
อืมอยู่หน่วยกล้วย
มันน่าเสีย
เลขเลขออกอยู่กล้วยคุณยายปินเคยเห็นเคยถือกน้ำมันเคยออก อยู่หน่วยกล้วยหนึ่งเจ็ดมันก็ออกนะคะงวดนี้เพิ่นว่าเห็นอีกแล้วอยู่หน่วยกล้วยเป็นเลขหนึ่งสองเพิ่นว่าจะซื้อ หนึ่งสองเขียนไว้ว่าจะซื้อฝันว่าคนเอาเงินมาให้มีแต่แบงค์ยี่สิบที่ตั้งแต่ต้องงวดพุ่นบ่เพิ่นเอาเงินมาให้ เงินนี่ยังคือได้สิบห้าบาท
จักแล้ว
อืม
แล้วเอามาให้เอาสิบห้าบาทเรา เอาสิบห้าบาททั้งว่าจัน
อืมอืมอืม
ก็ว่าตอนนั้นเราก็ลุกหล่นไหม
อืม บ่ให้หลายให้สิบห้าบาท อ้าวสรุปว่างวดนี้สิซื้อหนึ่งสองกับหนึ่งห้านี่บ่ยาย
อืม
เขียนไว้แล้วมีแต่คนเอาเงินมาให้มีแต่แบ่งยี่สิบเด้อเลยนนทิยาขึ้นให้เป็นสามตัวมีหนึ่งห้าหนึ่งสองกับสองศูนย์นะคะ ให้ถือให้โชคดีเด้อต้นงวดต้นปีงวดนี้เป็นงวดแรกของปีให้ยายถือให้ยายโชคดีเด้อจะได้เงินซื้อหมากซื้อผู้ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อค่ะ บ่ฝันเห็นผีมาขายเลขให้อีกแมันบ่ เพิ่นเคยฝันเห็น
แต่ว่าลองเบิ่งงวดนี้ถือกะถือบ่ถือกะเศร้าคิดว่า
<laughs>
ว่าสิเศร้า
ยายปิ่นว่าคันถูกงวดนี้ก็ซื้อบ่ถูกสิเซาซื้อแม่นบ่ค่ะ เฒ่าเพิ่นพากันลงทุ่งพู้นแหล้วขัวหอย
เว้ยซับนี่อยู่ทงหน้าค่ะ
เสียม เสียมกับกระตาหน่อยแล้วมันหักอยู่เดี๋ยวนี้
เสียม <laughs> เลยไปบ่ได้บ่ค่ะ <laughs> คือมันลูกหลานบ่ให้ไป
โอ้ย เสียม
อ่า
ป่านนี้พากันเศร้าห่ม
ให้ไปอยู่ว่าทางไปบ่ได้
ไปบ่ได้เจ้าของ
พา
อืม
นี่
กันเศร้าห่มกินข้าวแล้วป่านนี้
อืมห่อข้าวไปนำไปขัวหอยขัวกบพู้นแหล้ว ยาย
หัวใดมาก็อ้างกันนั่นตัวบัดเศร้าห่ม
อืม หากบเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้
เพราะว่าผู้ใด
เฝ้าบ้านอย่างเดียว
หาไปกัดตัง ที่ตะผู้นั้นละหาหมานก็โมสุแนว
อืม
จะเฮ็ดจังไดจังใดกวนกับกวนคือกันบ่ค่อยจักเที่ย
สามยายนี่อายุส่ำกันบ่ค่ะ
บ่เลยไปเกิดรุ่นนู้
โอ้ยายผาเกิดรุ่นหมู่ ผู้ใดหลายกว่าหมู่ยายปิ่นบ่ ยายปิ่นหลักใดแล้วหลักแปดบ่ค่ะ
แปดละ
หลักแปดยายแดงเท่าใดแล้วยายแดง
แปดสิบ
เดี๋ยวคิดว่าแล้ว
อืมหลักแปดมียายผาหน่อยกว่าหมู่หลักเจ็ดบ่ค่ะยายผา
บ่ แปดสี่
อืมโอ้ยเว้าอยู่นี่หลักแปดเบิดแล้วอืมอืมอืม
อืม
อืมนกเนี่ย
ให้อยู่นำลูกนำหลานโดนๆเด้อฮอดร้อยปีเด้อยาย
อ่
โอ้ยอย่า
ยายสามยายนี่
า
<laughs>
แต่ทำนี่ก็ยากพอแห้งอ่ะ
เอ้า
บ่ยากเป็น
ก็นั่งเล่นอยู่นี่เราเหยียดขาลองซองอยู่นี่ล่ะ
เอ้ยบ่ยากเป็นสักที
เสียพอร้อยพุ่นเด้เด้อ
<laughs> ยายปิ่นว่าสิเอาพอร้อย
เอารอดเอารอด เอารอด
บ่ไปไสแล้วอยู่นี่นำลูก
เดี๋ยวแต่มันสิฮอดใจแล้ว
อยู่นำลูกนำหลานโดนๆเด้อ